สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับPaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะPaPha ก็จะพาไปแกะค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาแกะบั้ม SuperM กันค่ะ อันนี้ซื้อมาแค่2เวอร์นะคะ ไม่ได้ซื้อเวอร์ ABC เพราะว่าไม่มีเงินแล้ว ตัวนี้ภาษีแรงมากบอกเลย ภาษี800อ่ะ ไม่บอกนะตัวบั้มกี่บาทเราจำไม่ได้ อันนี้นะคะซื้อกลับบ้านน้องเป็นไทยแลนด์ค่ะ แกะอันไหนเบอร์ซูเปอร์ไหนเบอร์ one นะ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ one นั่นแหละ จริงๆ เชื่อกูดิ
นี่นะของในบั้ม อันนี้ก็คืออัลบั้ม อันนี้ก็คือในนี้จะมีสติกเกอร์ ทำได้ ใช่ไหมนี่ไงเขาเปิดด้านนี้ดิอันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างนี้สีเขียวอันนี้แบบเบอร์ one อันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรแบบรูปอะว่าเป็นซีดีแล้วมีอันนี้มาเลยใช่ปะใช่ใช่นี่แผ่นซีดี ไม่ออกโอเคมันไม่ได้ทำอย่างนั้นอ๋อเออเขาเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้มันก็จะน้อยดีเออได้ คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรูป member อยู่ในเนี้ยแต่ละคนอ่ะอันนี้เป็นแบบหน้าปกนะเห็นไหมเห็นนี่แผ่นซีดีจะร่วงแล้วอันนี้เป็นด้านหลัง เราจะมาเปิดอันนี้ให้ดูเราเปิดอันนี้ก่อนนะขอเปิดอันนี้ก่อนเดี๋ยวขอดูของกลุ่มก่อนอันนี้สุ่มชิ้นแรกเป็นเขาเรียกว่า photocard อะ ไอ้ photocard ดิอะไรด้านหัวด้านหลังวะอันนี้ปะ
อุ้ยได้ใคร เมนมึงอ่ะ
โอเคอันนี้ให้นะ
ใช่สีแดงอะก็พูดอย่างเงี้ย
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเขาใส่ชุดนักเรียนกันเบอร์เนี้ย อันนี้ก็สุ่มอันนี้คือการ์ด ก็จะได้ main กูไหม main กูอยู่ในนี้ตั้ง3คนป่ะ เฮ้ย ตัวบิดได้
ลูคัสค่ะลูคัส
ไม่นกแล้วนะอันนี้ด้านหลังโปสการ์ดจะเป็นอย่างนี้ โอเคไม่มีไม่มีไม่มีแบบทำแบบใส่อะไรไม่วางก็ไม่รู้มันจะมีโป๊สุ่มได้ปะโป๊สุ่มกับโป๊แยกอ๋อไม่มีอุ้ย
<laughs>
ได้ค่ะนะ
อันนี้น่าจะเป็นรวม ได้ไหม เฮ้ยวันนี้ได้ EXO ค่ะถ้าแม่พี่โจคือได้เป็นอ EXO อันนี้ก็เป็นกลุ่มรวม ได้ มีเมนต้องสามารถคนได้แหละไม่งั้นมันก็นกเกินอันนี้เป็นแบบโป๊รวมโป๊รวมไม่ต้องตกใจไม่มันดูตกใจขนาดนั้นเลยเออเปิดได้ไหม บริการพัง เปิดไงไม่ชอบเลยนะโป๊พับอะเออแต่เอ็มมันชอบทำโป๊พับนี่นะคะทุกคน ขาวดำเหรอ เออข้องกูคงไม่ขาวดำหรอก โอเคอันนี้ไม่นกค่ะมันก็ถ้าเป็นนกก็คือแปลกอะมีเมนตั้ง3คนอะอันนี้ก็ แต่ถ้าเปิดก็คงแบบอย่างน้อยก็ไม่ได้พี่แทนนะถ้าเกิดเป็นตัวรู้เสียใจนะโอเคเอาดูนี้ก่อนแล้วค่อยดูในตัวบั้ม อ๋อเป็นแบบ
ก็จะเป็นวิตามิน
เออ พี่ไดมินขึ้นคนแรกปะ
ใช่ใช่แก่สุดละมั้งใช่เนี่ยเราจะเรียนตอนนี้เลยปะหรือว่า แก่สุดไม่หมายถึงอายุนะแต่หมายถึงว่าอะไรในการทำงานร่วมกับ SM อ่ะเพราะว่าใช้ดีมาก่อนน่ารักเลยค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็แบคฮยอน
ไอ้บ้าเอ้ยเครียดอะเปิดไม่ลงอะ โอ้ย
อันนี้ก็ใคร
ไอ้บ้าไอ้ต้าทำไมมันดีทุกคนเลยวะไหนอะ
ไปแล้วไปแล้วคนนั้นละแทยง นี่
คือแบบ ไอ้บ้าเอ้ยคือแบบ ปวดหัวปวดหัวเต็มเลย ทำไมทำอย่างนั้นน่ะไปจับสังเกตกันเองแล้วกัน เออว่าเราคุยอะไรกันเนาะ คือแบบคือดีมากอ๋อเหลือแค่นี้เหลือมากับลูคัสลูคัสก่อนดิลูคัสก่อนลูคัสไม่เห็นคนนึงมา
มาพร้อมกับกางเกงสีเหลือง
อืม
ของเจ้าหมา
แล้วก็ลูคัสเขายังไงวะเขามีปะเนี่ย
ลูกค้ากับหมาแบบ
อายุเท่ากันไง
อันนี้เสื้อเหลืองนะครับ
อืม
ไปถึงเสื้อคลุมอ่ะทุกคน เออหมดต่อไปก็เป็นตัวบัง เบอร์วันแหละ ใช่ใช่ถึงแล้วใช่กูเปิดอะไรแต่กูเก็บของก่อน แบบเปิดไม่ลงอ่ะถ้าเปิดก็คือเปิดแล้วพูดไม่รู้เรื่องอ่ะมันแบบนี้เปิดมาแล้วก็จะเจอแบบเขาเรียกว่าอะไรแท็กเพลงอ่ะ ใช่แท็กเพลง ชื่อเพลงอะโอ้ชิบหายโคตรหล่อเลยไอ้ตัวบ้าไอ้ตัวบ้า พี่แทมินกูอยู่ตรงกลางอ่ะทุกคนเราใครกับพี่แทมินของฉันอยู่ตรงกลางเนี่ยไม่กล้าแหงนเยอะเดี๋ยวมันพัง ไม่ชอบเลยแบบศิลปินอยู่ตรงกลางอ่ะแล้วจะดูได้ยังไงอ่ะใช่ไหมยังไงอ่ะดูพี่แทมินดิคือแบบใครยังพอมองเห็นนะเว้ยคือเขินนะตอนเนี้ย นี่ก็จะเป็นเพลงแท็กเพลงเหรอ โอ้ ไอ้ตัวบ้า
ดูค่ะทุกคน
ถ้ามันเป็นแง้มได้แค่นั้นวะ
มันแบบมันแงไม่ได้อ่ะ
มึงงามมึงงามดิ กูก็ไม่กล้ามันตึงอ่ะตึงอ่ะตึงไปอุ้ยพี่แทมินหล่อมากทุกคนเฮ้ยเหมือน spoil เพลงพี่แทมินเลยแบบสีโทนสีอ่ะ
ดูดิพี่แทมินคือหล่อมากอ่ะ
แง้มได้แค่เนี้ยทุกคน
แบบมันตึงมากอ่ะเปิดไม่ได้แล้วก็โอ้ยอะไรเนี่ยมีภาษาอังกฤษดูแล้วว่าทำอยู่ที่อเมริกาแล้วอะเนื้อเพลงเหรอเนื้อเพลงกับพวกเพลงอะแต่พวกเครดิตอะไอ้ตาบ้าที่มันอยู่ตรงเนี้ย โอ้พี่แทมินยังไม่จบไม่มองไปไกลเหมือนไทยยงอ๋อไทยยงนี่ ไอ้แทมินแต่ไทยยง รูปนี้กูตั้งในแชทไลน์แล้ว เราหล่อมาก
ดูดิทุกคน
เนี่ย เออ เนี่ยนะพี่แทยงนะคะ
ไม่แต่อยากได้การที่ไทยยงบ้างนะแต่ หล่อจับใจอะในขนมต้มอุ้ยเก่ามาก หล่อแบบหล่อไม่ไหวอะทุกคนหล่อไปหล่อไป แล้วเนื้อเพลงเหมือนเดิมเลยเพลงเนี่ยทำไมต้องมาขึ้นอะไรอย่างงี้วะอุ้ยแม่ขยอนน่ารักมาก ปิดหน้าขนาดนั้นอะ
เนี่ยนะทุกคนแบ็คฮยอน
นี่
ฝั่งนี้
มันแง้มได้แค่นี้จริงๆทุกคนมันคือมันแง้มเยอะไม่ได้อะภาษี800อุ้ย น้องอะว่าเป็นน้องอะไรยังไงก็น้องอะน้อง เป็นไง เฮ้ยน้องมาร์คอ้าวเหมือนแบคฮยอนก็แบคอยู่แล้วไงนี่น้องมาร์คไงเหมือนไทยยงกับไทยมินอะเอาแล้วก็หมด
เลยอ่ะให้ดูมาร์กก่อน
เอามามีแค่นี้หรอ
<laughs> จะลายไปว่าเรามามีหน้าเดียว
บ้า เราเขาขั้นแค่ขั้นเพลงเฉยๆนี่เพลง 100 นะแล้วก็ได้อันนี้แอปไปแล้วไปดูด้วยโอเคทุกคนได้ดูไหมหรือว่ามันปิดแล้วดูอยู่ดูอยู่ทุกคนอันนี้
หน้าน้องมาร์ค นี่นะ
อ้าวเธอเป็นอ่ะอ๋อแสดงว่าอย่างนี้ป่ะเอ้าแล้วใครอ่ะเออใช่ใครหาอยู่ตอนนี้ใครมายังตอนนี้มีพี่แทมินแทยงแบ็คแล้วก็มาร์คมีป่ะต่อไปอุ้ยพี่โซ่อ่ะอ๋ออันนี้ดิอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อะไรนะ ver C มั้งถ้าจะไม่ผิดนะจะเป็นรูป
สามคนเนาะเวอร์ซีอะ
สามคนนี้ใช่ ver C เป็นสามคนนี้อ๋อ
ใช่พี่แทบินกับแทยอนอยู่ด้วยกันเป็นเบอร์ A หรือเบอร์ B เนี่ยใช่ไหม
ขาวอ่ะเอ้ยขาวจากอันนี้นี่ Turn Back Time อ่ะ
โหทำงานหนักเหมือนกันนะเนี่ยแล้วเธอแบ็คทำเสร็จก็มาเนี่ยเหรอ SuperM เหรอใช่ไหมใช่แหละหัวสีเดียวกันอะเดี๋ยวเขาย้อมใหม่เหรอเขาแบบไม่อยากกัดเดี๋ยวโอ้โหขาวแบบขาวมากเขาเป็นคาโบอะ
ผมอ่ะผมจริงๆอันนี้ไม่ได้โป๊
อันนี้ผมจริงๆ
<laughs> อันนี้ไม่ได้โป๊ค่ะทุกคน
คนอันนี้คือผมจริงๆขาวเออหัวขาวมากอะแต่เออขนาดนั้นอะอุ้ยตายแล้ว เป็นไปได้ไหม ขอห่วงหน่อยได้ไหมให้ดูไปเลยในตัวแบบ ไอ้บ้าไอ้บ้า ติดไว้ก่อน
ใช่ไหมนั่นน้องโป
น้อง
บอกว่าเซนเซอร์เออไอ้เต้าไอ้บ้าไอ้บ้า ที่แบบภาพที่จะเป็นนี้หรอหรือว่าอะไรวะทำไมไม่เคยเห็นนะเลย
ฝั่งนี้ ให้ดูอันนี้ให้ดูอันนี้อันนี้เราจะเก็บไว้ดูกันแค่สองคน
ต้องโอบเอฟไร
ไม่อะไรขนาดนั้นแบบทำไมมันอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ย น้องเป็นคือน้องเป็นพี่ใครก็ยังมาพี่ใครก็ยังตามมาหลอกหลอนอยู่
แล้วสองคนเนี้ยแกคือแบบพอๆกันหมดเลย
พี่ไว้ก่อนนิดนึง
เฮ้ยแล้วบ้านใครอ่ะ ไม่อยู่นี่เราเลือดน้ำเราไหลอ่ะพี่โจ้ด่วนอุ้ย ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นอยู่ น้องเป็นอ่ะที่น้องเป็นอุ้ยไอ้ต้าแบ๊กออกเปิดข้ามขั้นอ๋อใครกับเป็นใช่ใครกับเป็นอยู่ด้วยกันใช่ที่เคยฟ้องมึงอ่ะเนี่ยอันเนี้ยแต่อ๋อแสดงว่านั้นเบอร์ A อันนี้เบอร์ B เปล่าเดี๋ยวนะอันนี้ B ใครกับเป็นอ่ะคือ B หรือว่า D เปล่าไม่ B A อ่ะ A แทยงกับแทบินแล้วก็ C ก็เป็นมาลูคัสและฮยอนก็คือเลือกซื้อได้แล้วจบก็คือไม่ซื้อ เหมือนจะขาดเลยตรงกลางเฮ้ยเนี่ยอย่างนี้แหละวินเทอร์กูหลุดติดมือเลยกูจำได้เออมันจะขาดเนี่ยเออไม่แง่เหมือนโดนจุนเลยเฮ้ยไอ้เต้าไปทำแบบนี้อะไรอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้ไอ้ดูแบบเดินแบบ
แพ้
คือ EXO คือแบบ
เฮ้ยอันนี้มองมองไม่ค่อยเห็นEXO คือมาแบบนี้เหรอ
ฝั่ง EXO เขาสู้กันมากอะตอน
ตอนนี้ทุกคนไอ้เต้าแบ๊ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้ทำไมทำแบบนี้ see-through มันเขินนะ see-through อ่ะอุ้ยตายว่ะอ๋ออันนี้ไม่มีอะไรอันนี้เปิดให้ทุกคนดูได้
อ่ะอันนี้เจอรองเท้าขาโบนะคะ
ดูได้อันเนี้ยไม่ห่วง
แต่ไม่ได้คอย แต่เรื่องคือห่วงบอกเลยไม่ได้อะคนนี้ไม่แค่คุมอย่างเดียว เข้าใจจริงเลยถ้ามีฉันจะซีทุกคนเลย เขาจะวิ่งอะมึงทำไมไม่เคยเห็นภาพแบบนี้วะเขาไม่เปิดเผยอะไม่มีใครแบบ spoil นิดนึงเลยเหรอบางทีมันก็รับไม่ทันอะนึกออกไหมSuperM we are
เอ็มนี่นะทุกคน
เวลาเราถ่ายรูปเราต้องถ่ายอย่างนี้แหละต่อไปเนี้ย
ไม่เหมือน SuperM เลยว่ากูเหมือนใครอยู่นะโอเคได้อยู่ เฮ้ยแล้วเมนกูอยู่ตั้งสามคนนะคะแต่ว่าเนี่ยเฮ้ยไอ้ต้าเป็น ต้องปิดแล้วตัวนี้ต้องปิดแล้วต้องปิดก่อนต้องปิดแบบ
ปิดไว้บังให้ศิลปินป้องกันศิลปินเหมือนบิ๊กฮิตทำบ่อยๆ
ใช ไม่อยากจะต่อยหน้าบีทีทุกทีเลยวะไอ้เหี้ย
อุ้ย เขาบอกว่าสองคนนี้เหมือนกันเอาอยู่เวอร์เดียวกันนะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเออเวอร์เดียวกันถูกแล้ว ก็เวอร์เดียวกันไงใช่เวอร์เดียวกันเหรอสองคนเนี้ย เออไม่ใช่ดิมั่วชิบหายเออพี่แทมินอยู่กับแฮยงเออมั่วค่ะขอร้องเถอะ อย่าบอกนะเปิดเนื้อเพลงให้กูดูทั้งเล่มอะถ้าเกิดแบบถ้าเกิดไม่ใส่อะมันจะดีมากเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดอะไรเนี่ย โคตรปลอมเลย นี่มาร์ครูปนี้หล่อมากคือแบบแล้วกีก็คนเดิม คือเราจะไม่แย่งกันไงเราจะไม่แย่งกัน มันจะได้แบบไม่ต้องมีปัญหาตบกันไงตบกันแย่งเมนอะคนอื่นเขาตบกันแย่งผู้ชายกันแย่งเมนไม่ได้ค่ะ
เอาให้ดูน้องมาร์กหน่อย นี่นะ
กรุบกริบกรุบกริบ
ยังเด็กน้อยอยู่อุ้ยพี่โต้กูจะเป็นไงวะเนี่ย น้องพี่น้องก็เป็นไปแล้วอ่ะพี่โต้เป็นไงโอ้โหเดี๋ยวไป พอๆกับแทมินเมื่อกี้เลยแทมินเมื่อกี้ก็ม่วงปื๋อเลย
อันนี้ก็เหลืองอ่อยเลย
เหลือง เหลืองแบบเหลืองอ่ะ
เอ้ยคล้ายๆชุดอันนี้เลย Obsession ของอันเนี้ย ที่ใครใส่แต่ใครใส่เป็นเอวลอยที่แบบที่ใครซื้อตามใส่ไม่ได้เลยนะบอกก่อนเฮ้ยพี่โต้หล่อมากเลยอ่ะพี่โต้เหมือนแบบโดนสีกับสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบแสงกูว่าแสงมากเลยนะจะเป็นสีขาวแหละ
ก็ภาพจบ
แล้วดูดิแล้วดูเมนกูสองคนดิ
อยู่ในเนี้ย
คือเมนฉันทั้งสองคนคืออยู่กลางหมดทั้งคู่ค่ะถ้าเกิดฉันเปิดฉันก็แหกฉีกออกมาเลยจบ
ก็หมดแล้วอุ้ยเป้าใครก็คือยังแขนทำไมถึงเป็นแบบนี้แขนก็ยังขาดอะไม่แต่มันจุกเออไงอะไรขนาดนั้นปิดไว้ก่อนเดี๋ยวบังให้นิดนึง
ไม่ได้เดี๋ยวศิลปินจะนี่
เดี๋ยวศิลปินเสียหายให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวเขาแบกเดี๋ยวว่าเขินอะโอเคหมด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 แล้วสีเขียวสีส้มนี่การขนส่งอะของอเมริกามาจากอเมริกานะเพราะว่ามีสัญลักษณ์ SM เออก็คือแบบมันเป็นรอยเต็มเลยเว้ยทุกคนตรงเนี้ยแต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นเพราะว่าสีมันแบบสีคล้ายกัน โคตรอยากจะร้องไห้แต่คือไม่ตามถึงอเมริกาไม่ไปไม่ไป ภาษีก็แพงทุกคนมันโดนภาษีไป800อะคือช็อกอะแล้วแบบว่าอันนี้มันอยู่บน BTS ใช่ปะแล้วก็ถามว่ามันจริงเหรอมันจริงเหรอคือว่าขาย800มึงหรือว่าไงวะคือแบบดีแล้วที่ตัดสินใจซื้อแค่สองอันอะคือถ้าซื้อสามคนอะถ้าซื้ออีกสามเบอร์ ABC อะคือโดนภาษีแบบกินอะเห็นเขาบอกมีคนคำนวณแล้วค่าบัตรเบอร์ละ1,200คือมันเกินไปมันเกินไปมันเกินไปมันแพงกว่าอีค่ายบอพอย เนี่ยอันนี้ไม่ได้นะบอกไว้ก่อนอันนี้ก็ติ่งเลยนะก็เลยรู้ไง เก็บเสร็จยังอะคนนั้นอะยัง นี่ข้างในก็จะคล้ายๆกันมีพลาสติกมาอันนึงแล้วก็เป็นแบบกล่องเดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนแล้วกันระหว่างที่มันเก็บนี่ก็จะเป็นพลาสติกปกติเหมือนข้าวมาปกติ ในบ้านก็จะมีสองอย่างเหมือนเดิมก็คือบัม มีรูปในอัลบั้มเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่เป็นสีส้มสีส้มนีออนปกตินีออนหมดเลยปะเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกของแถมอะที่แบบโป๊อะไรพวกนี้ก็อยู่ในนี้เลยเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นอันนี้คือต้องตัวรุนแรง ว่าเมนูสามคนนั้นจะออกใครบ้าง คือส่วนตัวเมนใน SuperM ก็คือพี่โจ้แทยงแล้วก็ แบคฮยอนใช่ไหมที่เหลือก็คือเป็นเหนือหมด อันนี้เป็นแบบรวมรวมก่อนเอาผิดได้
อันนี้นะ
เฮ้ยสีไทยงสีชมพูเหรอ
น้องมาร์คแทยงอยู่ตรงนี้ใส่หมวก จริงๆบางคนได้เป็นแบบได้เป็นคู่อะไรอย่างงี้ด้วยนะแต่ว่าอยากไม่อยากได้คู่อ่ะมันดูไม่คุ้มอ่ะทำไมเหลืออันเดียวอ่ะ อยากไปไหนอ่ะ
ไม่ขโมยไง
ไม่ได้ขโมยได้ไหม
แต่เราก็รู้แล้วบ้างแต่
แทยงเหรอเอ้ยไม่ใช่ฮยอนแบคฮยอนเหรอ
แบคฮยอนปะ
เมนยังไงอยากได้ไม่ใช่เหรอเมนมึงเหรอได้เลยสองอันอ่ะ เนี่ยเมนไงจัดมาให้เลยสองบ้างก็แบคฮยอนอย่างเดียวเลยคือคุณตั้งแต่นี้ละ ไม่ดีเรื่องนี้การรวมทุกคน มันก็เมนไงถูกแล้วก็ได้เยอะไปเลยได้แบบเป็นร้อยคนอะได้เป็นร้อยใบอะก็ได้แต่เมนอะดูนั้นก่อนไหมแต่มันไม่ได้สุ่มอะเออไม่ใช่ต้องดูนี้ก่อนดิ งงไปหมด
เออ
อุ้ยพี่แทมินก็คือเมนมึงสองคน
อันนี้คือเมนสองคนเลยครั้งที่แล้วคือเป็นใครใครก็เมนอันนี้พี่แทมินก็คือเมนก็เมนสองคนเลยค่ะแต่ไม่ใช่เมนในนี้นะมาลุ้นกันว่าอันนี้จะได้ใครหนึ่งสองสาม
แค่นี้ก็หล่อมากอะเออเฮ้ยทยงเปล่า อย่าบอกแทนนะ
ได้ใครอ่ะได้ยงนะ
อ่ะ
อ๋อก็เหมือนแบบได้พี่
พี่แบ็คไงสองอันเลยเพราะว่าอะไรก็แบบได้พี่โต้ใช่ไหมก็มีในอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็พี่แบ็คก็ตามมาตามมาเออก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไงก็ถูกแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไงก็เมนแบ็คก็คือได้แบ็คไงแล้วก็เมนแบ็คจะได้ใครก็ต้องได้แบ็คใครหยอดก็ถูกแล้วไงโอ้ยเป็นแบบไม่รู้ไงอันนี้คืออะไรเนี่ยเหมือนแล้วเนี่ยมันออกมาใครยง ไอ้ก็เป็นโป๊แต่ร้องไห้ละดีใจตื่นเต้นตื่นตันแบบจะพูด ลูคัสรู้มาปะลงมานี่ไงลูคัสนี่ก็แพ้ไอเป็น รูปรวมนะคะทุกคน เวอร์แบบคล้ายๆแบบชุดนักเรียนอะไรที่เขาพูดกันอะ ชุดนักเรียนไงวะอ๋อเขาบอกว่าสองคนนี้แค่เป็นแบบเหมือนแบบชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนอเมริกาเปล่า
ต่อไปเราก็มาดูในนี้อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้คือแผ่นซีดีแผ่นซีดีคืออะไรวะนี่แผ่นซีดีเหมือนเดิมขี้เกียจเปิดเดี๋ยวมันร่วงแล้วมาเรามาดูแต่คนแรกเลยดีกว่าก็น่าจะเป็นพี่แทมินเหมือนเดิม ทำไมมันเดิมวะจะบอกว่าชุดเหมือนกันคือต่อยเลยนะชุดเดิมอะทุกคนชุดในนี้ไม่แต่คนละชุดกับอันนี้ไม่ใช่เหรอเออแต่สีเหมือนกันนะเนาะคนละชุดคนละชุดชุดเดิมไม่คนละชุดกับอีไอเล่มเนี้ยแต่ในเนี้ยเหมือนเดิมเลยนะเอออย่าบอกนะตั้มเหมือนกันอีกต่อยคว่ำเลยนะเหมือนเดิมเลยนะทุกคนเหมือนเดิมจริงๆทุกคนช่วยบอกฉันหน่อยว่ามันเหมือนเดิมหรือฉันคิดเองนี่ไงเราก็เปิดให้สุดไงอันนี้แทยงเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะมันเหมือนในตัวบ้างไงอ๋ออันนี้จะไม่เหมือนเดิมไงหรือว่าเหมือนเดิมแต่อันเนี้ยเหมือนเป๊ะเลยอันเนี้ยไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนยังไงอะเอ้าทำไมกูข้ามใครล่ะเนี่ยเป๊ะไหมเนี่ย เคยเอาคนแบบโศกนาฏกรรมไหมก็คือเหมือนเดิมเลยทุกคนแบบเทเหมือนเดิมแบบเหมือนเดิมเนี่ยเหลืองอ่อยเออว่าเหมือนเดิมนี่หว่าเนี่ยเองเหลืองอ่ะมีแต่มึงคิดเองค่ะเข้าข้างตัวเองไงตั้งแต่ได้เหมือนเดิมสองอันอ่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมนะทุกคนก็เหมือนครั้งที่แล้วไม่ต้องคิดเลยทำไมการได้การ์ดเมนครั้งนี้รู้สึกเสียใจไงไม่รู้ว่ามันก็มึงเป็นใครล่ะแม่ก็ยอมเออก็ได้ใครแม่ก็ยอมก็ถูกแล้วโอเคสบายใจอันนี้เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมอีกกูบุกถึงอเมริกาบอกอันนี้ก็แท็กเพลงเหมือนเดิมอันนี้ก็ต้องเหมือนเดิมแล้วแหละแท็กใช่ชุดอันนี้ไม่เหมือนเดิมอันนี้เหมือนโป๊
อืม ให้ดู
นิดหนึ่งพอเดี๋ยวขาดอีก
อ๋อไม่เหมือนเดิมถ้าเหมือนเดิมคือกูก็ร้องไห้อ่ะบุกถึงอเมริกาบอกเลยโอ้ยไม่มีค่าเครื่องบินค่ะสมทบทุนได้
ทุกคน
นี่อันนี้พี่แทมินเหมือนเดิมแบบเขาเรียกคนแรกเหมือนเดิม
แล้วต่อไปก็เพลงเหมือนเดิมเพลงเลยไม่ต้องกั้นเพลงแล้ว
อุ้ย มีแบบแทททูด้วยนะ
แอบไปสักป่ะ
หรอก
ไม่น่าใช่หรอกลงทุนไป
ดูสิแทททูด้วยทุกคน เราจะเปิดได้ดูแค่นี้เพราะว่า
เออ
มันเงาไม่ได้
เคยไงแล้วมันขาดติดมือเลยอุ้ย ไม่น่ารักขนาดนั้นก็เด็กหัวเห็ดอะคือเต้ามากอะ อุ้ยดิชิปะเนี่ยแต่เปิดได้แค่นี้นะ แทยงคือแบบ
ดูดิหัวน้ำเงินค่ะเดี๋ยวดูพี่แทมินเนี่ยคือชิปแล้ว
เออ เออเออ
ถ้าดูตรงกลางคือชิปแล้วแต่คือเปิดได้แค่นี้นะทุกคน
ชิบะชิบะตาแหกไปดูตรง อุ้ยมึงดูดิไอ้เต้า อะไรขนาดนั้นนะเหมือนเป็นลม
คือดูค่ะทุกคน
เหมือนอาวู
คือท่าเนี้ยมันแบบ
ไม่ได้ป้าเอาดีๆดิ
อันนี้ก็เป็นรูปใหญ่ ดูดิท่าแบบ
ไอ้เต้าจะบ้ายังไงเนี่ยต้องให้ตีก่อนไหมแล้วก็เพลงปกติอุ้ยอุ้ยทำไมไม่เคยเห็นน่ะ คืออย่างนี้นึงเพื่อนเราเปิดแล้วนะไม่เป็นไรดีแล้วแอบไว้ก่อน แอบไว้ดีแล้วตายพอดีอะเปิดอะ
นี่ทุกคน
อืม
แล้วก็นี่ฝั่งหนึ่ง
ตายอะตายเลยตายจริงอุ้ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะดูครับดูครับ โอ้โหอะไรขนาดนั้น
ดูดิ คือเปิดไหล่อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
คือเซ็กซี่ยิ่งกว่าผู้หญิงอ่ะ
มึงเมนมึงติ่งปลอมไงใครวะมึงแทยงไงไม่คุ้มทำไมเออแทยงมาเลยทำไมแบบไม่คุ้มเลยว่ะ
ดูดิ คือตัวเนี้ยเอาไว้ทำอะไร
เออแล้วตรงนี้ไปทำไมไม่ได้ไปก่อน
ปลูกผักเหรอ นี่รูปนี้ก็คือคุ้มเอ้ยแต่กูว่าคุ้มอยู่นะแบบ
มันเต็มหน้าเลยนะจริงๆแต่แบบอีกข้างหนึ่งก็แบบเขาแบบเป็นสีขาวไปเยอะไปอะ เนี่ยฮันเดรดอย่าลืมมาฟังด้วยนะจ๊ะในช่องค่ะ ใช่ฮันเดรดกับ Tiger Inside
ไม่ดูแบบให้ยอน
Tiger Inside อุ้ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะมันแบบ อยากจะจับเลย น่ากลัวจังเลยค่ะ
ดิทุกคนแบคฮยอน คือเต้าอะเนาะ
แบบก็ยอมเป็นแบบเต้าน้องอ่ะ
ทำไมถึงต้องแบบนั้นน่ะดูครับผมทุกคนเลยทุกคนเลยครับน้องๆ
ช่วงนี้ติดดูพี่เอกนะทุกคนไม่ต้องแปลกใจ ดูนะ ดีอ่ะ
ดีอะไรขนาดนั้นวะถ้าสมมติซื้อแบบเป็นเบอร์ unique อะตายอะว่ามีตายอะ คือน้องเนาะน้องอะน้องมากเลยอะพี่ทุกคนน้องมากอะ
รูปอ่ะ
แล้วท่านั้นทำอะไรฝั่งนั้นอะ ทำอะไร ทำอะไรก่อน
อ๋อเขานั่งมองไม่เห็น
อ๋อมันแบบ
มันแคบจัดอะ คือจะเปิดแรงก็ไม่ได้เดี๋ยวก็หลุดติดเลย ต้องมาหลังไหมอะ อยากอ่านได้ จริงนะต่อไปเป็นใครเอาดีๆ
เพลงอะไรคะ
น้องมาอ๋อสามคนสามคนลูกสามคนก่อน
อ๋อ เนี่ยดูครับแล้วก็มาอุ้ยมาคือคุ้มสุด
มา ใช่อันนี้คือต้องแบ่งแบ่ง
แบ่งกันอันนี้คือคุ้ม
นะคุ้มแล้วคุ้มอันนี้คุ้ม โอ้โหมันนักแค่นี้แต่มันนี่นะดูดิ
น้อง
ทุกคนดูดิ
เหมือนนักกีฬา
ของจริงว่ะ
น้องแตงโมของเรา
เขาเรียกน้องแตงโมเหรอ
ไม่กูเรียกเอง
เนี่ยแตงโมป่ะ
คิ้วก็สวยมาก แต่คิ้วม้าก็สวยอยู่แล้วเว้ยเขาเรียกว่าอะไรนะนกอะไรนะ
นกเขาอ่ะ
นกเขา
<laughs> นี่ค่ะทุกคน
เออ
นี่
อืม
เราจะให้ดูพอเป็นพิธีไงใช่เพราะเดี๋ยวดูเยอะไปเดี๋ยวคนจะไม่ซื้อแต่มันเขาก็ปิดทีเดียวแล้วไม่ไงบางร้านเขาก็ยังเปิดอยู่อันนี้ซื้อกลับบ้านไงเขาเลยปิดทีเร็ว
ซื้อได้เนาะที่บ้านอะไรนะเป็น
บ้านเป็นตอนนี้เขาก็ยังรับอันนี้นะ NCT Part 2อ่ะถ้าใครแบบอยากไปซื้อก็ไปซื้อ ติดยังวะยังไม่ติดหรอก
มาพูดเหรอ เด
อุ้ย
วิ่งใส่แหวนด้วย
ไอ้ต้าใส่นิ้วนางคือเราใส่คู่
คือบอกแล้วว่าอย่าใส่แบบเดี๋ยวเขาจะรู้ไงว่าคบกัน เราไม่ใช่เมนด้วย
ไม่ได้เหมือนกัน
อ้าวไม่สงสารน้องอ่ะ
ไม่น้องเป็นเดี๋ยว
เป็น
นี่ไง
อืม
นี่แหวนเนี่ยฮะคือ
ใส่คู่กันไหนแต่วันนี้ไม่ใส่มาไง
กูทำแบบตอนนี้
ก็ไหลโทษนะทำแบบนั้นนะขอร้องเถอะมันหลงโทษกันไปเพื่อนมันหลงโทษ
เฮ้ยมันสวยอยู่
แต่นิ้วมันเข้าเปลือกมากกว่าตอนนี้ดูพี่โจ้ค่ะ
พี่โจ้มันทำแบบนั้นน่ะ
พี่โจ้คือหล่อไม่ไหวอ่ะ
ตอนนี้เขาเหมือนอันเนี้ยเป็นอันนี้กันนะแบบพรีเซนเตอร์เสื้อผ้า
ดูดิพี่โจ้
พี่โจ้อะ ซื้อไปวะอีกอันนึงมองไม่เห็นนะ
คือมองเงี้ยดูดิเหมือนยอนจุนเลยมองเงี้ย
ไอ้ข้ามตึกเลยเหรอ
เราต้องเป็นมิตรกับตึกทั่วโลกเว้ย ยกเว้นตึก SM อ่ะ
เดี๋ยวมันตึกสีชมพู
แต่คือชอบเยอะนะแต่ไม่ชอบประธานค่ายไม่รู้ทำไม
ดูถอดสะบัดเสื้อดิ
เออโอ้โห
แล้วดูฝั่งนี้ คือกูว่าปั้มเนี่ยคุ้ม
เพราะว่าได้แบบได้เป็นตัวดีอ่ะ
คุ้มทุกตัวแหละ เออ บ้าน ABC ไม่เคยดูเหมือนกันว่าเป็นยังไง แต่ว่าของที่ได้สุ่มอะคือเหมือนกันทุกบ้านเลยนะ
ดูดิพี่โจ้คือคิ้วสวยไม่ไหวอ่ะ
อยากหัวโขกเขาเลย
เอาโขกดิ พังค่ะอุ้ย Super One เหมือนพวกแบบอยู่ในฮอกวอตส์อะแบบผ้าคลุมเขาอะ อุ้ยแบรนด์เสื้อผ้าต้องเข้าแล้วปะเนี่ย
นั่นดินี่เขาทำแบรนด์ของตัวเองนะเว้ย ทำแบรนด์ของตัวเองเลยจบๆไปไม่ต้องเข้า
ดูทุกคนใครแป๊บนึงไปก่อน เราเป็นคนห่วงเมนดูดิให้ดูนิดนึงก็ได้ คือแบบ
เฮ้ยเราใส่กางเกงขาสั้นอะไรขนาดนั้นนะนักเรียนไทยเหรอนักเรียนไทยใส่ขาสั้นนะปกติ
แล้ว คนอื่นใส่ขาสั้นไม่เห็นจะต้องนั่งแหกขนาดนี้อันนี้คือแหกไม่ไหวอะ
อุ้ยรูปนี้เหมือนเคยเห็น
ดูดิ แท็กซี่เหมือนเดิมจุกอัพ
อุ้ย อ๋อนี่ไงที่ได้อะที่ได้มา
อุ้ยใจ อ๋อ นี่ทุกคน ที่ได้รูปเมื่อกี้แล้วก็นี่เป็นชุดกีฬา
ที่เหมือนแบบ
มันดีไม่ไหวอะทุกคนมันดีมากโตสตริงโตสเตย์ไลท์อัพ อุ้ย
อุ้ยทำไมเต้นน่ารักขนาดนั้นน่ะ
น้องเต้นค่ะ ก็น้องเต้นใส่เสื้อสามตัวใช่ปะ คือน้องเต้นใส่เสื้อสามตัวใช่ปะทุกคนดูดิคือนี่ชั้นที่หนึ่งเป็นซิปชั้นที่สองเป็นเสื้อแบบเสื้อธรรมดาแล้วก็ชั้นที่สามคือสูท
ไม่ใส่อะไรอะ
คือน้องเต้นใส่เสื้อสามตัวดูมึงดูดีๆ
เออว่ะใส่อะไรอะไม่ร้อนหรอ
แล้วเขาแบบเป็นคนไทยไงเขาก็เลยแบบทนร้อนได้โอ้โหดูดิ
โอ้
หน้าแบบเต็มๆอ่ะ
ดีมากอะหน้าแบบดีมากอะทุกคน
เออ เอ้ยแล้วผมทำคล้ายๆหัวใจอยู่นะนะ
บอกรักใครอะบอกรักโอ แต่เพลงอะมีชื่อมีร้อยเพลงเลยปะเนี่ยโอ้โห
อืม โอ้
ดูรูปนี้ไม่ไหวอะถ้าเกิดไม่ใส่เสื้อข้างในกูว่ามันจะแบบ
กูตอนนี้ร้อนอยู่อะ
มันเป็นใครหนูใส่เยอะขนาดนั้นลูกอุ้ยอุ้ยน้องอะไรน่ะแล้วทำไมใส่เกงเอวต่ำขนาดนั้นนะ
แฟชั่นไหนเปล่า
เออเหมือนเป็นแบรนด์เสื้อผ้าทำเองจริงๆแต่กูจะไปหาซื้อนี่แหละไนกี้แบบรุ่นเดียวกันมาใส่ละ
ดูทุกคน ดู
โหแล้วคิดดูดิ
บ้านสองคนนี้อยู่ด้วยกันอะ
คือแบบเอาตัวเซ็กซี่มาอยู่กับตัวเซ็กซี่อะ
โอ้โหเนี่ยทุกคน เป็นตาเลยอ่ะเออ
แกขนาดนั้น แกขนาดไหนล่ะดีๆ
ตอนนี้คือเมนกูเป็นเหมือนมึงรู้แล้วว่าเมนกูก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เมนกูก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ถ้าเมนกูอ่ะนี่ไงอะไรในนั้นนะ
นี่ไง คือเมนมึงกับเมนกูอยู่ข้างกันเลยค่ะ
แอบเอ้ยกลัวใครเห็นเหรอเอาดีๆก่อน
ดูดิทุกคน
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
แล้วคือมึงแค่เล่มเดียวกูสองเล่มแล้ว
เล่นนั้นก็คือแบบอยู่ตรงกลางคู่เลยค่ะให้มันจบๆ
แล้วนี่อยู่แค่ไทยงแม่ก็ยังมองเห็นอยู่พี่โจก็มองเห็น
หนูอยู่หนักแทมินไปอีกแล้วแล้วก็แท็กเพลงอังกฤษอ่ะโอ้ขอเขาอเมริกาเนาะ
อืม อืม
ต่อยหน้าอเมริกาทิ้งเลยได้ปะโอ้โห
โอ้ รุ่นนี้ดีมากกูเคยเห็นแล้ว
มึงเป็นโควิด
จะเป็นโควิดกูจะไปหาเชื้อให้มึง
แหม
หมด คุ้มเกินได้เมนมาสองอันอ่ะคุ้มโพดคุ้ม
ก็มึงเป็นใครล่ะ
แบกขยอน
แล้วมึงได้ใคร
แบกขยอน
ก็ถูกแล้วไง
โอเค
เออแค่นั้นมึงสบายใจแล้วแหละมึงพอแล้ว
เลอะเลยอ่ะ
แต่เนี่ยเลอะ แต่เป็นรอยอ่ะ
ก็แบบหงุดหงิดอ่ะ
แต่มันไม่เห็นกันในกล้องอ่ะ
มันเห็นได้เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันแบบพอเห็นแล้วแบบมันช้ำใจมากอ่ะ
มันแบบมันไม่ควรอ่ะคือเราก็ซื้อมาแล้วโอ้ยดูดิ
มันมีกูแบบถลอกปอกเปิกมากอ่ะ
คือเราซื้อมาก็ตั้งแพงอ่ะแต่ทำไมแบบคือคนไปติดอ่ะมันก็จะรู้มันรักบ้างแบบรักมากอ่ะ
คืออันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะการขนส่งไทยหรือว่าอะไรนะคือเขาไม่ได้ส่งไปรษณีย์ให้นะทุกคนคือเขาส่งอะไรมาไม่รู้อ่ะอ้าวทำไมอ่ะ คือเขาส่งอะไรมาให้ไม่รู้อ่ะของอะไรไม่รู้อ่ะไม่พูดชื่อแล้วกันนะเพราะว่าจำไม่ได้เหมือนกันคือเขาส่งมาไม่โทรมาบอกเลยนะว่าของมาถึงบ้านอ่ะเขาโยนเข้าบ้านไปเลยอ่ะก็ไม่รู้ว่านี่เป็นเพราะว่าเขาโยนเข้าด้วยเปล่าแต่เขาก็ห่ออะไรให้มาดีอยู่นะ
แต่ไม่อยากจะพูดเลยเนาะเดี๋ยวมันจะชื่อว่าใครมาส่ง
ไม่จำไม่ได้
แต่ก็นั่นแหละการแบบพวกแบบการขนส่งของไทยอ่ะก็รู้ๆกันอยู่ว่าทุกคนว่าแบบเขาชอบโยนอะไรเงี้ยถึงเขาไม่โยนที่บ้านเราเขาก็โยนแบบช่วงรับของอะไรเงี้ยมันก็ต้องทำใจอ่ะ
ถ้าอยากได้ดีๆก็คือไปซื้อที่อเมริกา
แต่
อะไรนะอะไรนะ
บินไป
เนี่ยลายเอ็ม
ไม่มีตานั่น
ตานั้นนะเออไม่มี
เดี๋ยวค่อยหาเป็นของปลอม
ไม่ได้ของปลอม
เคก็มีแค่นี้แหละเนาะ
เออ หมดแล้วเพราะว่าไม่ได้ซื้ออีก3 เบอร์
สรุปได้เมนมากี่คน
ได้ครบทุกคนได้เกินมาด้วยติดต่อ DM สั่งซื้อได้นะคะการน้องแบคฮยอนนะแต่ไม่
ทักมาใน YouTube อะ
เออ เสียใจว่ะ แม่ก็อย่ามาทำอะไรเยอะ
น่ารักสองคน
อยากร้อง
เค ก็ไม่มีแล้วก็มีแค่นี้แหละแล้วต่อไปก็น่าจะเป็นบ้านแบรนด์
เออ เออ
Obsession เนาะ
Obsession ตอนนี้เขากำลังไปเคลียร์ภาษีอยู่ส่วนของ NCT
NCT
part 1อะมาส่งแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงบ้านนะน่าเป็น NCT อะไรจะมาก่อน
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วก็พอ
อืม
NCT เสร็จก็น่าจะเป็นบัม บังทัน
อืม
ใช่ไหม
อืมอืม
คือส่วนอันเนี้ยคือสั่งบัมใครไปด้วยบัมโซโล่ใครอะ
ใช่ไปติดไปช่วยไปซื้อด้วยนะของใครอ่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะปล่อยบัมมาตั้งนานแล้วนี่
ใช่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่เขาพูดกันอ่ะจนตอนนี้นะคะใครได้เป็นศิลปินเดี่ยวสักทีแล้ว
ปริ่มมาแล้วก็แบบก็เลยซื้อมาแต่คิดว่าใครอะบัมน่าจะมาพร้อมกับบังทันก็คือ
อืม
บังอะมันปล่อย
20
20ใครเขาบอกว่าน่าจะปล่อย30อันนี้ก็ไม่รู้อะก็คือแบบ
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันโอ๊ยแล้วเขาต่อ
อืม
โอ๊ยน้ำตาไหลเลย
อ้าวไม่เป็นอะไรอ่ะ
แต่ไม่ไหวจะเสียใจอะโอเคก็มีแค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเราเอ้ยติดตามพวกเราด้วยนะว่าพวกเราจะมาแกะบั้มใครต่อเนาะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปะถ้าอยากให้เราเอ้ยขอบั้มก็ไม่ได้อะเนาะเพราะเราก็ไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะทุกคนแล้ว
เออ ใช่ อืม เออ
ใครที่ถามว่าแบบมีแบบมีวิธีเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ต้องแบบไม่รู้อะมันแล้วแต่ใครอะไรเงี้ย
เออนี่ก็ไม่รู้ว่าเก็บตังค์ไงพออยากซื้อปุ๊บก็มีเงินเฉยเลยอ่ะ
ก็คือถ้าเกิดเราอยากได้อะไรอ่ะมันจะมีแบบ
เออเงินมันจะโผล่มาเลยเว้ยอยู่ดีก็โผล่อ่ะ
<laughs> คือแบบปกติมันแบบเหมือนแบบจากคนที่แบบบางทีเราอาจจะกินแบบของแพงอะไรเงี้ยแต่พอเรามีเป้าหมายปุ๊บเป้าหมายคืออะไรวะทุกคนเป้าหมายปุ๊บอะมันก็จะแบบเริ่มลดแบบอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะทำให้เราเก็บเงินได้มากขึ้นเว้ย
ใช่ใช่ อืม
แล้วก็พวกบ้านพวกนี้ก็คือพยายามเก็บด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดแบบบางคนที่แบบเป็นติ่งแบบเด็กๆอย่างเงี้ยจะพูดถึงแบบพวกติ่งเด็กๆอะไรเงี้ยที่แบบมาดูช่องเราใช่ป่ะแล้วแบบอยากได้บ้านเงี้ยแต่แบบไปขอเงินแบบพ่อกับคุณพ่อคุณแม่เงี้ยคือขอได้เพราะแบบมันก็คือแบบผู้ปกครองของทุกคนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแบบแต่มันเป็นของเราไง
อืมใช่ใช่ ไม่แต่กูก็ขอเงินแม่อันนี้พูดตรงๆว่าขอเงินแม่นะ
ไม่แต่กูไม่ได้ขอไง
อ๋อ
ก็คือแบบมันเป็นของเราไงบางทีแบบมันแพงไปเราก็แบบไม่ได้จะขอแบบเท่าจำนวนเลยใช่ป่ะล่ะมันก็ไม่ได้ขอแบบขอมาตามที่แบบที่จะซื้อเลยป้าจำนวนอะแบบ
เออใช่อืม ใช่
4-5 พันอะไรเงี้ย
มันไม่ถึง 4-5 พันไงมึง
มันก็ไม่มีหรอก <laughs> บางทีอะไรแพงขนาดเออนั่นแหละก็อยากจะบอกไว้อะไรเงี้ยแบบคือไม่คือบ้านพวกเรามันแบบมันพอมีไง
เออ ใช่ไม่ เออ
แต่สำหรับบางคนอะไรเงี้ย
บางคนพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ได้สนับสนุนไงไม่แต่บางทีมันก็ไม่ได้จำมันก็ไม่ใช่ของจำเป็นที่ต้องซื้อแต่มันเป็นของจำเป็นที่อยากมีไง
เออแล้วแบบ ใช่มันคือของที่ต้องมีทุกคนถ้าเกิดใครเป็นติ่งอะทุกคนก็จะรู้
คือนี่ก็คือกิเลสเว้ยเออ อืม
คือถ้าเกิดเราขอพ่อแม่ขอได้แต่ขออย่างหนึ่งก็คืออย่าไปขโมยเขา
ใช่
อย่าแบบไปลักขโมยอะไรเงี้ยมันไม่ดีนะเว้ยทุกคนแบบขโมยอะ
เออเออ ใช่ขอดีกว่า
ถึงเขาจะไม่ให้อะแต่ถ้าเกิดเราบีบน้ำตาหรือทำเป็นแกล้งสำออยยังไงเขาก็ต้องให้ <laughs> คืออย่า
ไม่แต่แบบพ่อแม่บางคนเขาไม่ได้สนับสนุนให้เป็นติ่งไงคือแบบยังเคยเห็นแบบบางคนเอาแบบหมอผีมาไล่ลูกอะลูกเป็นติ่งอะลูกเป็นติ่งไม่ได้เข้าบางคน
ใช่ เออแล้วเป็นติ่ง หมอพีมันไล่ความเป็นติ่งไม่ได้ค่ะทุกคน
ใช่บางคนพาลูกไปหาจิตแพทย์อะคือแบบอันนี้ก็อยากฝากถึงผู้ปกครองหลายๆคนนะคือว่าคือเป็นติ่งเว้ยคือแบบไม่ได้เป็นโรคไงนึกออกปะคือมันไม่ได้แบบมีโรคบ้าผู้ชายนึกออกปะคือเราเป็นติ่งเว้ยคือไปหาหมอก็ไม่หายอะไรเงี้ยคือแบบเออมันคือความรักอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ แบบแต่เราก็เข้าใจนะพ่อแม่แบบที่ไม่สนับสนุนเพราะว่าเขาไม่ใช่ศิลปินในไทยไงทุกคนอย่าลืมแล้วเขาเป็นศิลปินต่างประเทศเวลาเราสั่งของอะไรมันก็จะมีภาษีมันก็จะแพงกว่า
อืม ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่
แบบศิลปินในไทยใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ศิลปินในไทยก็ทำบ้านออกมาแพงแล้วนะ
อืมอืม ใช่
ถ้าไปฟังที่เพื่อนอะไรเงี้ยเพราะเพื่อนก็ติ่งคนไทยใช่ไหมล่ะอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบเออฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะอย่าแบบคือเราต้องเข้าใจทั้งแบบคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เข้าใจตัวเราเองนะแบบเรารักผู้ชายได้แต่เราก็ต้องรักคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะทุกคนคือเราขอก็คือถ้าเกิดมันไม่มีจริงก็ขอไปเถอะ
อืม อืม ใช่ เออ ใช่
ถ้าเกิดเขาเห็นว่าเราแบบอยากได้จริงๆเขาก็ซื้อให้พ่อแม่ทุกคนอะเขารักอยู่แล้ว
หรืออีกทางนึงก็คือต้องเก็บเงินเองอ่ะอืม
ต้องพยายามเก็บเงินเว้ยคือมันเป็นของของเรามันไม่ใช่ของของพ่อกับแม่ไงแล้วคือ
ใช่ เออเพราะว่าเงินเราพอเราซื้อมันก็คือความสุขของเรามันไม่ได้แบบความสุขของคนทั้งบ้านอ่ะเออ
แต่คือแบบที่แบบแต่ถ้าเป็นพวกแบบอะไรเกี่ยวกับแบบของใช้ของอะไรเงี้ยยังไงพ่อแม่เขาต้องซื้อแล้วเพราะว่ามันใช้รวมกันแต่เนี้ยคือพ่อแม่เขาไม่ได้มานั่งวีกับเราไงทุกคน
อืมใช่ใช่ เออใช่
แล้วเราจะไปแบบไปว่าพ่อกับแม่ว่าแบบไม่เข้าใจอย่างนู้นอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะเว้ยแบบอย่าไปว่าท่านเลยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าท่านก็ไม่รู้อยู่แล้วว่า
เออ ใช่ อืม
เกาหลีมันเป็นยังไงทุกคน
อืมแต่ตอนนี้รักแม่เข้ามาเป็นติ่งแล้วเย้
คือในห้องอะก็ติดแต่ภาพจีมินแต่แม่ก็ยังถามอยู่ว่าจีมินคนไหนแต่คือติดภาพจีมินทุกคนเลยแต่แม่ก็ยังถามว่าจีมินคนไหนทุกคนแต่คือแบบเห็นปะแบบขนาดแบบสองคนเนี้ยแบบพวกเราสองคนอะคือไอ้มินมันเพิ่งติ่งแต่คือแนนอะติ่งมาตั้งแบบ
เออ ใช่
4-5 ปีแล้วอะแต่แบบแม่ก็เพิ่งมายอมรับเมื่อแบบ
อืม
4-5 ปีนี้เองทุกคนคือปีแรกๆคือแม่ไม่ยอมรับเลยปีแรกต้องแบบเก็บตังค์แล้วก็แบบแอบซื้อ
ใช่เหรอ อ๋อ เฮ้ยทำไมทำงานน่ะ
<laughs> รู้ตัวอีกทีคือของมาส่งมาแล้วก็คือเซอร์ไพรส์แต่คือนี้ใช้เงินตัวเองไงแม่ก็จะไม่ค่อยบ่นอะไรเงี้ย
อ่า อืม
อะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนี่ส่วนตัวแม่อะตอนแบบเมื่อแบบตอนแม่เป็นวัยรุ่นอะแม่เป็นติ่งพวกติ่งคนจีนอะไรอย่างเงี้ยติ่งจีนติ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบพอแบบส่วนตัวมาเป็นติ่งเกาหลีแม่ก็แบบสนับสนุนอยู่ อะแต่ก็บ่นอยู่นะเวลาซื้อของอะ
บ่นไปงั้นแหละกูว่าบ่นที่ได้บ่นอะ
คือแบบ ขอให้ได้หมดแหละแม่อะ
เออก็เข้าใจทุกคนแหละโอเคเนาะ
ก็ฝากไปด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคลิปของพวกเราเนาะก็อย่าลืมนะฝากติดตามด้วยของพวกเราสองคนถ้าเกิดใครชอบก็ลืมกดไลค์
อืม ใช่ กดแชร์ได้ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย